สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจ้าเกษตร พบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคย ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างคะ ปลูกพริกแล้วไม่เจริญเติบโต ต้นแคะแกร็น ใบเหลือง ใบหงิกงอ ไม่ติดดอกออกผล ที่หนักสุดก็คือ ติดผลแล้วเน่าก่อนสุก มาแก้ปัญหานี้ไปพร้อมๆกันค่ะ แม่อ้อยใช้ ผงถ่าน เศษถ่าน หรือขี้เถ้าถ่านก็ได้ น้ำซาวข้าว ยาพารา สุดท้ายก็คือผงซักฟอก ก่อนอื่นเราต้องบำรุงให้ต้นพริกแข็งแรงและมีภูมิต้านทานโรคได้ดี โดยใช้น้ำซาวข้าว1แก้ว ใส่น้ำเปล่าประมาณ 3-4 ลิตร ใช้ยาพารา1เม็ด นำไปทุบให้ละเอียดแล้วใส่ตามลงไป คนให้ละลายเข้ากัน นำไปราดรดบริเวณโคนต้นให้ชุ่ม สูตรนี้แนะนำให้ทำช่วงเย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะนำผงถ่านไปโรยรอบๆโคนต้น ในผงถ่านจะมีสารซิลิก้า ช่วยให้พืชผักโตไว ทำให้ผนังเซลล์มีความแข็งแรง ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านทานโรคได้ดีขึ้น ช่วยปรับสภาพดินให้มีความสมบูรณ์ ลดการสูญเสียไนโตรเจนและฟอสฟอรัส และยังช่วยให้พืชติดดอกออกผลได้ดียิ่งขึ้น ไม่ต้องรดน้ำตามทันที ให้กลิ่นของผงถ่านหรือขี้เถ้าถ่าน ป้องกันพวกมดแมลงศัตรูพืช ผ่านไป1คืนค่อยรดน้ำตามปกติ เสร็จแล้วเราจะฉีดพ่นทางใบด้วยผงซักฟอก ใช้ผงซักฟอก1ช้อนชาต่อน้ำ2ลิตร นำมาฉีดพ่นบริเวณใบพริก เพื่อกำจัดเพลี้ยที่เกาะตามใบพริก โดยเฉพาะช่วงพริกกำลังเม็ดเล็กๆ ช่วยป้องกันแมลงวันทอง มาไข่ใส่เมล็ดพริก ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้พริกเน่าก่อนสุก ทำแบบนี้ทุกๆ 10-15 วัน เพียงแค่นี้ปัญหาพริกไม่เจริญเติบโต ต้นแคละแกน ใบเหลือง ใบหงิกงอ พริกไม่ติดดอกออกผล พริกเน่าก่อนสุก ก็จะหมดไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาวเกษตร ถ้าเพื่อนๆชาวเกษตรท่านใด มีวิธีอื่นๆ มาแนะนำ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่อ้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ